มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย พอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที สงกรานต์ประเพณีสำคัญของคนไทยได้เล่นน้ำสนุกสนุก แล้วก็ปะแป้งเล็กน้อยด้วยดินสอพองที่ไม่ดำเหมือนไส้ดินสอพวกนี้เพื่อนๆคิดว่าทำมาจากอะไรจ๊ะ ที่บ้านเราเอาดินมาทำแป้งดินสอพองได้เชื่อมา
มันแข็งโป๊กเลย ทำไมมันปั้นไม่ได้อะ
เพราะว่ามันแข็ง
สามารถ
มันก็เลยมาปั้นไม่ได้มันคือก้อนหินไง ดินพวกนี้ยังปั้นไม่ได้ต้องเอาไปทำบางอย่างก่อน
โกยดินไปในน้ำเลย
อุ้ย
มันปั้นไม่ได้
เอาตะแกรงอันนี้วางบนเปาะปูน โอ้
อันนี้คือ
กิ่งไม้สีน้ำตาล ดินพวกนี้เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะแล้วปล่อยทิ้งไว้3 วัน
บ่อนี้เราทิ้ง3 วันแล้ว เอาน้ำออกแล้ว ลองจับดูสิ
มันเป็นเหนียวเหนียวปั้นได้นะ
เราปั้นได้
มันก็ปั้นได้
มันนิ่มแล้วเหนียว
ตกเลย ไปเลยได้ไปเลย
จากดินใส่พิมพ์
ถักเยอะๆเท่านั้นแหละ ยกฉะนั้นปิดฉะนั้นปิด อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันบลิดเปรี้ยว
ยัง ยังเหนียว
มันเหนียวยังตอนนี้ยังไม่แข็ง
หน้าตามันแหลมแหลม มันเป็นก้อนๆแล้ว ยกขึ้นยกขึ้น ขึ้นก่อน
เอา
ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง มันแข็งแล้ว
มันแห้งแล้วมันโดนลมแล้วมันก็แห้ง
แล้วมันก็แข็งแข็งเนี่ยแข็งแบบนี้
เดี๋ยวเราลองเอาขันมาละลายกันเนาะ เฮ้ย มันละลายไปหมด
ก็คน คนไปขยำไปคนไปขยำไป โอ้ยเป็นก้อนเลยแต่มันยังเป็นน้ำตอนแรกมันนิ่มแล้วมันก็เป็นก้อนแข็งๆพอโดนน้ำมันก็นิ่ม มา ดินสอพองแป้งทาหน้าที่ทำมาจากดินจะเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกไหมนะ
เปื้อนเพื่อมาแล้ว
ดินสอพองทำจากดินแบบนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะทาดา ตามมาดูทางนี้ โอ้ยแดดร้อนมากแต่ไม่ต้องกลัวเพราะพวกเราเอามาทากันแดดได้ดีต่อผิวด้วย สมัยก่อนเขาก็เลยเอาดินสอพองมาทำเป็นแป้งทาหน้าทาตัวเรียกว่าแป้งร่ำจนตอนนี้ก็ยังเอาพวกเราไปทำเป็นเครื่องสำอางบำรุงผิวอยู่แถมยังเอาไปทำยาสีฟันแบบโบราณได้ด้วยนะ นอกจากของใช้ยังเอาไปทำของกินได้อีกด้วยอ่ะทายสิเมนูอะไร ไข่เค็มแสนอร่อยนั่นเองยังประโยชน์ยังไม่หมดดินสอพองอย่างพวกเราน่ะเป็นส่วนผสมของปูนที่ใช้สร้างบ้านได้ด้วยนะ คุณต้นไม้เหี่ยวเฉาไม่เป็นไรพวกเราช่วยได้ เห็นแม่ดินสอพองอย่างพวกเรามีประโยชน์เยอะแยะเลย
เราทำลูกดอกกุหลาบเอาปลาปลาปลา
เอานี้ ขอปะแป้งหน่อย คน ขอปะแป้งหน่อย โดนปะแป้งเลย
ขอรถเหมือนกันนะ
จ้า
ขอให้ยายมีความสุข
จ้าขอให้หนูเรียนเก่งๆนะลูก
ประเพณีสงกรานต์ของไทยเล่นน้ำปะแป้งกันเบาๆก็สนุกไม่เบาเลย
เรียนเก่งๆนะลูก
ปะ ว้าว เพื่อนๆเองก็สนุกกับประเพณีสงกรานต์เหมือนกันใช่ไหมส่งรูปมาสนุกด้วยกันแบบนี้ก็รับไปเลยตุ๊กตาสุดน่ารักจากรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยคราวหน้าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยคนไหนอีกตื่นเช้าๆมาเจอกันนะเชื่อเถอะว่าสนุกแน่ๆเลย มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปร้องไปร้องสนุกทุกวัน ก็อยาก